ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel แบบนี้เหมาะสมหรือไม่ ค่ายมวยกุนขแมร์ในกัมพูชานำตราครุฑติดกางเกง ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์ระหว่างมวยไทยศิลปะการต่อสู้ของประเทศไทยกับกุนขแมร์ศิลปะต่อสู้ของกัมพูชา ว่าชาติใดเป็นผู้ริเริ่มศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้มาแต่โบราณกันแน่ โดยทางประเทศกัมพูชาเจ้าภาพจัดการแข่งขันซีเกม 2023 ออกมาประกาศว่าจะไม่ขอใช้ชื่อมวยไทยในการแข่งขันครั้งนี้ แต่จะใช้ชื่อว่ากุนขแมร์ที่ถือเป็นกีฬาประจำชาติของพวกเขาแทน งานนี้ทำให้เกิดกระแสชาตินิยมในกัมพูชาเป็นอย่างมาก และสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆชาวไทย รวมถึงสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ ที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำในครั้งนี้ แถมล่าสุดเพจเอเชียนมองไทยที่มักนำเสนอเรื่องราวของสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมและบันเทิง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้โพสต์ภาพกางเกงมวยไทยพร้อมข้อความ อ้าวทำแบบนี้ก็ได้หรือ ค่ายมวยกุนขแมร์ในประเทศกัมพูชาเอาตราครุฑไทยไปทำกางเกงขาย สำหรับตราครุฑถือเป็นตราแผ่นดินของไทย คือตราพระราชลัญจกรพระครุฑพ่า เทพพาหนะของพระนารายณ์ใช้เป็นสัญลักษณ์ของพระราชอำนาจแห่งพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของชาติ และเป็นองค์อวตารของพระนารายณ์ตามแนวคิดสมมุติเทพ โดยเริ่มใช้มาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่หลังพ.ศ. 2436 เป็นต้นมา แต่มาใช้อย่างเต็มที่แทนตราแผ่นดินเดิมทั้งหมดเมื่อพ.ศ. 2453 ซึ่งจากภาพดังกล่าวทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม และเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาแก้ไข ก่อนที่ปัญหาจะลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้